นึ่งหมูสามชั้น จิ้มแจ่ว พะนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามครัวแล้วแต่คิง Channel ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ครับ หนึ่งหมูสามชั้นครับกินกับผักลวกผักสด มาครับกินน้ำกัน ใส่ไม่โหลดครับ หิวแล้วครับ
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วค่ะ
ลุงคิงหัวโล้น
โอ้ลายลายเลือดไม่ถือครับ
ป๊าป๊าไปทำงานมาเหรอ ป๊าทำงานมาเหรอ เออ
หนึ่งใส่กับผักอีตู้ผักกาดครับผักซีครับ นะครับ
น้ำซุปเลอะเทอะจังนะป๊าป๊า ป๊าป๊าน้ำซุปเลอะเทอะจัง
กินด้วยกันไหมครับ
โอเคค่ะ เออ
อืม
ได้อ่ะ เออ
เป็นไงครับเป็นไงครับ คุยเจ้าข้าวไม่ใหญ่ครับ อืม ไม่อยากใส่มือครับเนี่ย นี่แซ่บ โอ้ฝูงบินต่ำกันมากนะ คือคือครับ
มีสติกเกอร์ให้ดู
มีน้ำซุปน้ำไหมครับ อืม เป็นซุปสมุนไพรครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม
ก็มามี เนี่ยแม่กันไหม เนี่ยไม่เอาเราตรงไหน แม่ไปทิ้งเยอะไหม
แจ่วคำยังไงครับ
ตัวนี้ดิก็
นี่กินกับข้าวเจ้าครับข้าวเหนียวไม่ได้หนึ่งครับ
พี่เดินด้วยไหมนี่
อีตู้ครับ อีตู้ลาว
เอาไม่ได้ แล้วจะตีก็มาแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีสติกเกอร์ อันนี้มันมีสติกเกอร์แล้ว
พี่น้องสนใจก็ลองเฮ็ดกินมั้งนะครับ เอาหมูสามชั้น <coughs> อาเก๋หน่อยครับ เอาไปหนึ่งคือเอาหนึ่งปลายครับ <coughs> ตำเจียวป่าผ้าพนะ เอาพริกอีป๊อปครับ ภาษากลางเพื่อนพริกกะเหรี่ยงว่ะ
ไปด้วยพี่ ไปด้วยพี่มา
เจ้าสวยหน่อยพูดครับมึง
อยู่นี่ได้ไง ฮัลโหล ไอไอเฮีย ไอเฮียพ่อจับให้หน่อย
อืม หอมหอม สมุนไพรครับ บ้านเอาฝนตกอยู่ครับ นั่งกินอยู่หน้าบ้านครับ บรรยากาศ ครัวแล้วแต่คิง พะนะ ยุคนี้มีอย่างในตู้เย็นเฮ็ดกินไปก่อนครับ งานก็บ่ค่อยมีเฮ็ด งั้นหมุนปันหมูปิ้น แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ฝากคลิปนี้ครับ พี่น้องบองโอนสุภูทุกคนนะครับ ครัวแล้วแต่คิง Channel หนึ่งหมูสามสั้นครับ ฝาก เอฟ ซี น้ำครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ เฮ็ดเอง ให้เองกินเองครับครัวแล้วแต่คิง Channel ฝากนะครับ